ผมไม่เข้าใจฮะ
ไม่เข้าใจว่า
ทำไมชีวิตผมต้องเป็นโค้กด้วยฮะ
อ้าวหรือจะเป็นสาก
เฮ้ย
<laughs>
ก็ตัวมึงดำไงนี่มันก็ต้องเป็นโค้กเลย
เอ้าเหรอ
ที่เหลียว
แล้วอย่างน้องโบเป็นอะไรได้คะ
ก็หนูเป็นคนสวยบู
อ่ามาดูพี่นินสิโอ้โหน้องนินเขาเป็นพรีเซนเตอร์โค้กนะได้ค่าตัวเท่าไหร่ครับลูกค่าค่าตัวโค้กเนี่ย
ข้าจะเป็นหนังแมวยาชองเดียวเองฮะผมไม่เข้าใจทำไมน้อยจังฮะ
อืมเดี๋ยวโค้กเขาเห็นแล้วเขาก็จะมาตบรางวัลลูกนะ
แล้วฮะเขาจะตกกระบาลผมอะ
<laughs> ตบรางวัลลูกไงเพราะลูกเป็นพรีเซนเตอร์โค้ก อืมเดี๋ยวก็มีพรีเซนเตอร์หลายตัวแล้วค่ะลูกเป็นโค้กมั่งเป็นสากมั่ง
แล้วฮะ
กระทะกะละมังกระถังหม้อมั่งอะลูก
แล้วฮะ
ครับอ่าเป็นคนหัวล้านก็เป็นมาแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วชีวิตหนูอะ
ชีวิตผมไม่ต้องมีอะไรจะเสียแล้วเหรอฮะ
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
นะฮะ
พอเสียไปหมดแล้วไง
ไอ้
<laughs> เฮ้ยน้องนินน่ารักเนาะเออทำไมโค้กเขาต้องเอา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 สีน้องนินไปทำสีดำมาครับน่ารักเนาะ
เขามีหมีโคล่าผมก็เป็นแมวโคล่าฮะ
อ๋อแมวโคล่า เก่งเนาะ
แม่ว่าเหมือนแมวโคล่าไหมฮะ
เหมือนครับโอ้ก็กระหายน้ำมานี่อยากจะกินเลยนะเนี่ยโอ้ใครเขาก็อยากเป็นทั้งนั้นละโค้กก็หาหายากนะพรีเซนเตอร์โค้กเนี่ย
มันมีใครก็อยากเป็นแล้วก็ต้องดำข้อเลขอะ คุณสมบัติอะ
อ้าวคุณสมบัติเขาต้องการอยู่นะหายากนะอีน้องโบ เอออย่างก็อีน้องโบ
ในบ้านไม่มีใครดำมึงมีมึงดำตัวเดียวเลยนี่
อ้าว เออมันเจริญก้าวหน้านะถึงมันจะดำอ่ะ
เฮ้ย พี่เบอร์ชอบบูลลี่ผมตลอดเลยฮะผมไม่เข้าใจฮะ
ครับพี่โบเขาก็เป็นคนอย่างนี้แล้วลูก
ทั้งๆที่ผมก็เสียสละเป็นโค้กให้แล้วฮะถ้าไม่
เออ
ผมไม่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็ไม่มีใครทำแล้วฮะ
อ่าครับพี่นุ่นเราเป็นอะไรดีคะ
เพราะว่าพี่นุ่งเป็นนางสาวไทยฮะ
โอ้โห นั่นโฉมเอยโฉมงามอลามแท้ควายเป็นลมมานี่เลย
นินนินจะชื่นชมนิน
โฉมเอยโฉมงามอารามแท้ควายเป็นลม
ง่ายใจ แข็งยิ่ง อยากจะทิ้งจริงใจ
โอ้มาดูโค้กก่อน
เวรกรรมจริงๆทำไมชีวิตหนูต้องมาเป็นน้ำส้มมามี่
เว้นก็ เอ้าหรือมึงจะเป็นน้ำเขียวเยี่ยวไม่ยอมหยุดมึงเอาไหน
โอ้ไม่อยากเป็นน้ำเลยนะงั้นนะ เดี๋ยวซ้ำไม่นิน
<laughs> โอ้ยนินไม่ซ้ำหรอกนินมันผิวสีผิวอย่างนั้นเขาก็ให้มันเป็นพรีเซนเตอร์โค้ก เออของน้องโบเนี่ยแฟนต้าสวยเหมือนน้ำเหมือนสีส้มน้ำส้มไงน้องโบมีสีส้ม
พี่บอเป็นน้ำนางเอกฮะ
เออเห็นไหมน้องชมอยู่นะ นะคะน้องพี่โบ
มันก็ปากหวานไปงั้นนะ
เอ้าปากหวานนะนินไม่เคยว่าพี่โบเลยนะ
หนูจะว่ามันมันตัวดำไงหนูจะบูลลี่มัน
อืม อืม <laughs> รักน้องพี่น้องมันเป็นตัวดำมันก็น่าสงสารอยู่แล้วนะลูก
แล้วแม่เป็นน้ำอะไรได้มั้งอะ
แม่ก็เป็นน้ำซ่าได้อย่างเดียวอะ
หนูรู้แล้วแม่จะเป็นน้ำอะไร
น้ำอะไรคะน้ำสิง
น้ำท่อม